สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องความสัมพันธ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับพระสายหลวงปู่มั่น ถ้าจะกล่าวถึงพระสงฆ์ที่เหล่าสาธุชนให้ความเคารพศรัทธาจำนวนมาก หลายท่านจะมีชื่อของหลวงปู่มั่น และหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ในใจด้วย เนื่องด้วยท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาเหล่าสาธุชน ด้วยการที่ทั้งหลวงปู่มั่น และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อาจจะได้บำเพ็ญบารมีมาในแนวทางของพระโพธิสัตว์ จึงทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาติดตามทั่วประเทศเช่นนี้ ก่อนที่จะเล่าความกันในเรื่องนี้ต้องขอบอกกันก่อนว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แยกว่าเป็นสายไหนนะครับเพราะคำสอนมีคำสอนเดียวก็คือสอนเรื่องการพ้นทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่เมื่อนับถือครูบาอาจารย์รูปใดแล้ว ก็จะนับสายกันไปเองซึ่งก็เป็นเรื่องราวของเหล่าลูกศิษย์ที่พูดต่อๆกันและเพื่อให้ง่ายในการจดจำเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีพระสงฆ์อีกมากมายที่มีจริยวัตรงดงาม มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ผมเองก็มีจิตศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เช่นกัน ดังที่ผมได้ทยอยเล่าเรื่องราวของครูบาอาจารย์ไว้มากมายหลายรูปแล้ว และบ่อยครั้งเช่นกันครับที่ได้มีผู้สอบถามกับผมว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำมีความสัมพันธ์และเป็นสหายธรรมกับพระสายหลวงปู่มั่นหรือไม่ ผมจึงขอถือโอกาสนี้ นำเรื่องราวความสัมพันธ์ของพระสายหลวงปู่มั่นกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเล่าให้ฟัง จากการค้นหาข้อมูลพบว่ามีบันทึกเรื่องราวระหว่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับพระสายหลวงปู่มั่นในหนังสืออยู่หลายเล่มด้วยกัน โครงการหนังสือบูรพาจารย์ หนังสือโลกทิพย์ หนังสืออิทธิฤทธิ์หรือความบังเอิญ หนังสือล่าพระอาจารย์และหนังสือเสียงจากถ้ำนารายณ์เป็นต้น โดยจะมีเรื่องราวความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ระหว่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ กับพระสายหลวงปู่มั่นได้แก่ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรแห่งวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ และหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมแห่งวัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดนครพนมเป็นต้น นอกจากหลักฐานทางด้านเอกสารที่ผมกล่าวข้างต้นแล้ว ก็ยังพบหลักฐานวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นก็คือเหรียญสุปฏิปันโน เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2520 โดยชุดนี้มีอยู่2เหรียญด้วยกันครับ ปั๊มเป็นรูปครูบาอาจารย์และสหธรรมิกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้ทั้งสองด้านของเหรียญ ด้านละ4รูปด้วยกัน และในเหรียญชุดนี้มีอยู่1เหรียญที่ปรากฏรูปของหลวงปู่แหวนและหลวงปู่สิมอยู่ด้วย จึงเป็นการแน่ชัดว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับพระสายหลวงปู่มั่นอย่างแน่นอน การสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาล้วนเป็นการน้อมนำคุณงามความดีของสหายธรรมและครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ความเคารพศรัทธายิ่งนัก เหรียญสุปฏิปันโนนี้ทั้งสองเหรียญผมมีไว้บูชาทั้งสองเหรียญเลยครับปัจจุบันเป็นเหรียญที่มีความต้องการมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงปู่สิมพุทธาจาโร ได้เดินทางเยี่ยมเยียนและสนทนาธรรมกันอยู่เสมอ อีกทั้งมีรูปถ่ายที่พระทั้งสองรูปได้ถ่ายร่วมกันด้วยครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้กล่าวว่า หลวงปู่สิมเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จริยาของท่านสงบเยือกเย็นแผ่กระแสความเมตตาอย่างไม่มีประมาณ แต่ในจริยามารยาทที่สงบเงียบนั้น ใครจะทราบบ้างว่า ท่านทรงคุณอภิญญาสมาบัติ หลวงปู่สิมเป็นหนึ่งในสองครับที่หลวงปู่มั่นท่านเคยได้ทำนายไว้ว่าจะทำคุณประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับอีกหนึ่งรูปนั้นก็คือหลวงตามหาบัวนั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับการพบปะไปมาหาสู่ระหว่างหลวงปู่สิมกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็มีอยู่บ่อยครั้ง และครั้งหนึ่งที่หลวงปู่สิมได้กล่าวรับรองถึงอภิญญาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้อีกด้วย เมื่อครั้งที่ท่านได้เดินทางไปงานบุญที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งผมเคยเล่าเรื่องราวนี้ไว้นานพอสมควรแล้ว ท่านผู้ฟังที่สนใจรับฟังสามารถรับฟังได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโน ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านให้ความเคารพนับถือมากเช่นกัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเข้ากราบนมัสการหลวงปู่แหวนถึงวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อได้เล่าว่า บารมีของหลวงปู่แหวนนั้นมีมาก ทำให้มีผู้คนศรัทธาพากันแห่แหนไปยังวัดดอยแม่ปังอย่างไม่ขาดสาย จึงมักจะมีลูกศิษย์ลูกหา นำวัตถุมงคลมาให้หลวงปู่แหวนช่วยปลุกเสกให้ หลวงปู่แหวนท่านไม่นิยมในการจัดสร้างวัตถุมงคลมากเท่าไหร่นัก แต่ท่านก็ช่วยสงเคราะห์เพราะเห็นว่าเหล่าสาธุชนที่ยังติดในเรื่องของโลกีวิสัยก็ยังมีมาก เพื่อให้ใจของตนเองนั้นมีเครื่องยึดเหนี่ยว ท่านจึงเมตตาปลุกเสกให้เสมอมา การปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ซึ่งท่านได้เล่าว่า ใช้เวลาไม่นานนัก เมื่อมีญาติโยมนำวัตถุมงคลให้ท่าน ท่านก็เมตตา โดยหลับตาอธิษฐานจิต ตอนนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า เห็นลำแสงสว่างเจิดจ้าออกจากอกของหลวงปู่แหวน มาแผ่ปกคลุมวัตถุมงคลอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยบารมีธรรมขั้นสูงของหลวงปู่แหวนนี่เอง จึงไม่แปลกใจเลยว่าจะมีผู้คนได้พบเจอกับสิ่งมหัศจรรย์มากมายเช่นกัน ซึ่งในโอกาสต่อไป ผมจะนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนนำมาเรียบเรียงให้รับฟังกันนะครับ สามารถติดตามรับฟังกันได้ในโอกาสต่อๆไป นอกจากครูบาอาจารย์สองรูปคือหลวงปู่แหวนและหลวงปู่สิม ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมอีกด้วย ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็รู้จักหลวงปู่ตื้อเป็นอย่างดีเช่นกัน จะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์ทั้งสองสาย ท่านก็มีความสัมพันธ์อันแนบแน่น และต่างให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ด้วยเพราะใช้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นแนวทางในการปฏิบัติด้วยกันทั้งนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆครับที่ผมได้นำข้อมูลมาเรียบเรียง ให้ได้เข้าใจกันง่ายๆ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความบันเทิงในธรรมกันไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดติดตามช่อง FaithThaiStory นะครับ เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆกันต่อไป ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ